สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองชำแหละสถานการณ์ของราคาทองคำกันหน่อยนะคะ เรามีบทวิเคราะห์สดๆ ร้อนๆ จาก สาม เจ้าดังอยู่ในมือเลย ทั้ง Intergold วาย แอล จี Bullion แล้วก็ฮั่วเซ่งเฮง ซึ่งทั้งหมดเนี่ยพูดถึงภาพตลาดในวันเดียวกันเลย คือ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการกลั่นเอาเฉพาะหัวใจสำคัญจากทั้ง สาม แหล่ง มาประติดประต่อกันให้เป็นเรื่องราวที่เข้าใจง่ายที่สุดว่า ตกลงแล้ว อะไรที่กำลังผลักดันราคาทองคำอยู่เบื้องหลังกันแน่
น่าสนใจมากครับ เพราะภาพที่เห็นจากทุกแหล่งเนี่ยตรงกันอย่างหนึ่งเลย คือทองคำกำลังแข็งแกร่ง แต่ถ้าเรามองลึกลงไป จะเห็นว่ามันเป็นความแข็งแกร่งที่ยืนอยู่บนความไม่แน่นอนหลายอย่างมาก ทั้งความปั่นป่วนในตลาดหุ้น ความสับสนภายในธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด ไปจนถึงเกมการเมืองที่อาจจะส่งผลในระยะยาว วันนี้เราจะมาค่อยๆคลี่ดูทีละปมกันครับ ว่ามันเกี่ยวโยงกันเป็นภาพใหญ่ภาพเดียวได้ยังไง
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่จุดที่เห็นได้ชัดที่สุดก่อนเลย ทุกแหล่งข่าวพูดเหมือนกันเป๊ะว่า ตลาดหุ้นโดยเฉพาะในสหรัฐกับยุโรปกำลังอยู่ในช่วงขาลง ทางอินเตอร์โกเขาชี้เป้าไปที่ผลประกอบการที่น่าผิดหวัง และความกังวลเรื่องมูลค่าหุ้น เอ ไอ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า risk off ขึ้นมา
ใช่ครับคำว่า risk off หรือการปิดรับความเสี่ยงนี่คือ keyword สำคัญของสถานการณ์ทั้งหมดตอนนี้เลยครับ มันเป็นภาวะที่นักลงทุนโดยรวมรู้สึกว่าการถือสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นเนี่ยมันไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว พวกเขาเลยเทขายหุ้น แล้วก็มองหาที่หลบภัยหรือที่เรียกว่า safe haven เพื่อเอาเงินไปพักไว้ก่อน ซึ่งทองคำก็คือหนึ่งในสินทรัพย์หลบภัยคลาสสิกที่คนนึกถึงเป็นอันดับแรก ๆ เลยครับ
พอพูดถึงความกังวลเรื่องหุ้น เอ ไอ นี่มันเอ่อรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะ เหมือนที่ผ่านมาเราจะได้ยินแต่ข่าวดีของหุ้นกลุ่มนี้มาตลอดเลย
นี่คือจุดที่ วาย แอล จี ชี้ให้เห็นเลยครับว่ามันอาจจะเป็นความกังวลเรื่องฟองสบู่ คือราคาหุ้นมันวิ่งขึ้นไปเร็ว แล้วก็แรงเกินพื้นฐานไปมาก พอมีผลประกอบการของบางบริษัทออกมาน่าผิดหวัง มันเลยเหมือนเป็นตัวจุดชนวนความกลัวขึ้นมาว่า หรือนี่จะเป็นจุดจบของปาร์ตี้แล้ว
อ๋อ
พอความกลัวนี้มันแพร่กระจายเงินก้อนใหญ่ก็เลยไหลออกจากตลาดหุ้น ซึ่งก็ไม่ได้ไหลมาที่ทองคำอย่างเดียวนะครับ อินเตอร์โกยังบอกด้วยว่าเงินอีกส่วนนี้ไหลไปเข้าพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ
ค่ะ
สังเกตได้จากอัตราผลตอบแทนพันธบัตร สิบ ปี หรือ bond yield ที่ปรับตัวลดลง นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าตลาดกำลังวิ่งหนีความเสี่ยงกันจริง ๆ
เข้าใจแล้วค่ะ พอตลาดหุ้นดูไม่ดีคนก็หันมาหาทอง แต่ทีนี้มันมีจุดที่ยังสับสนอยู่นิดหน่อย ปกติที่เราเคยได้ยินกันมาคือ ถ้าเงินดอลลาร์แข็งค่า ราคาทองมักจะสวนทางคือปรับตัวลงใช่ไหมคะ แต่ในบทวิเคราะห์ของอินเตอร์โกรบอกว่า ถึงดอลลาร์จะแข็งแต่ก็ไม่ได้กดดันราคาทองมากนัก มันเกิดอะไรขึ้นคะทำไมสูตรนี้ถึงใช้ไม่ได้ในตอนนี้
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และนี่คือความซับซ้อนที่น่าสนใจที่สุดของตลาดตอนนี้เลยครับ สาเหตุหลักที่ทำให้ทองคำยังยืนอยู่ได้แม้ดอลลาร์จะแข็ง ก็เพราะว่าตลาดไม่ได้มองแค่ค่าเงินดอลลาร์ แต่มองข้ามไปถึงต้นตอของมัน นั่นก็คือทิศทางนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟด ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในภาวะที่เรียกว่าเสียงแตกอย่างรุนแรงเลยครับ
เสียงแตกนี่คือเขาทะเลาะกันในห้องประชุมเลยเหรอคะ ว่าจะขึ้นหรือจะลงดอกเบี้ยดี
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ ภายในคณะกรรมการนโยบายการเงิน หรือ เอฟ โอ เอ็ม ซี ตอนนี้มี สอง ขั้วความคิดที่ชัดเจนมาก อินเตอร์โกอ้างคำพูดของคุณทอมัส บาร์กิน หนึ่งในกรรมการที่บอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐตอนนี้มันก้ำกึ่งมาก
ก้ำกึ่ง
ครับ คือด้านหนึ่งเงินเฟ้อก็ยังสูงอยู่ ทำให้มีกลุ่มที่อยากจะคงดอกเบี้ยในระดับสูงต่อไป หรือที่เรียกว่าสายเหี่ยว hawkish เพื่อจัดการเงินเฟ้อให้จบ แต่อีกด้านหนึ่งตลาดแรงงานก็เริ่มส่งสัญญาณอ่อนแอลงอย่างชัดเจน ซึ่งนี่ก็ไปเข้าทางอีกกลุ่มที่อยากให้ลดดอกเบี้ยได้แล้ว หรือที่เรียกว่าสายพิราบ dovish เพื่อประคองไม่ให้เศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอยนะครับ
แปลว่าตอนนี้เฟดเองก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเลี้ยวไปทางไหนดี
ถูกต้องครับ และความคลุมเครือนี่แหละ ที่เป็นผลดีกับทองคำทางฮั่วเซ่งเฮงก็ให้ข้อมูลเสริมในจุดนี้ว่า มีเจ้าหน้าที่เฟดหลายคนออกมาพูดให้ตลาดสับสนมากขึ้นไปอีก อย่างคุณฟิลิปเจฟเฟอร์สัน แล้วก็คุณคริสโตเฟอร์วอลเลอร์ก็ออกมาส่งสัญญาณในเชิง dovish ว่าเงินเฟ้อที่สูงอาจเป็นเรื่องชั่วคราว แล้วก็ตลาดแรงงานกำลังชะลอตัว
อือหือ
ซึ่งเป็นเหตุผลที่ดีพอที่จะลดดอกเบี้ยได้ แต่ในขณะเดียวกันประธานเฟดสาขาอื่นๆ ก็ยังออกมาพูดในเชิงกังวลเรื่องเงินเฟ้ออยู่ เพราะตลาดไม่รู้ว่าเฟดจะเอายังไงแน่ นักลงทุนก็เลยเลือกที่จะถือทองคำเอาไว้ก่อน เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนนี้เองครับ
พอพูดถึงตลาดแรงงานที่อ่อนแอลง เรามีตัวเลขอะไรที่มันจับต้องได้ไหมคะว่ามันแย่ลงแค่ไหน
มีตัวเลขที่ชัดเจนมากครับ และเป็นตัวเลขที่ทั้ง Intergold และ วาย แอล จี หยิบยกมาเป็นประเด็นหลักเหมือนกัน นั่นคือตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานที่ประกาศออกมาล่าสุด ตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการครั้งแรก เพิ่มขึ้นเป็น สองแสนสามหมื่นสองพัน ราย แต่ตัวที่น่ากังวลกว่านั้นคือจำนวนผู้ที่ยังคงขอรับสวัสดิการว่างงานต่อเนื่อง หรือ continuing claims มันพุ่งขึ้นไปถึง หนึ่งจุดเก้าห้าเจ็ด ล้านรายครับ
โอ้โห เกือบ สอง ล้านคนเลยเหรอคะ ตอนแรกนึกว่าตลาดแรงงานสหรัฐยังแข็งแกร่งอยู่เสียอีก ตัวเลข หนึ่งจุดเก้าห้าเจ็ด ล้านรายนี้มันบอกอะไรเราแบบง่ายๆคะ
มันบอกภาพที่น่ากังวลภาพหนึ่งเลยครับ คือมันแปลว่าคนที่ตกงานไปแล้วกำลังหางานใหม่ได้ยากขึ้นมาก ใช้เวลานานขึ้นกว่าจะกลับเข้าสู่ระบบได้
อ๋อ
ลองนึกภาพคนเกือบ สอง ล้านคนที่เคยมีรายได้ประจำ และตอนนี้ต้องพึ่งพาสวัสดิการจากรัฐในการใช้จ่ายมันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ต่อความเชื่อมั่น แล้วก็การบริโภคในประเทศมหาศาลเลยครับ นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าตลาดแรงงานที่เคยร้อนแรงกำลังแผ่วลงอย่างรวดเร็ว
เดี๋ยวนะคะ สับสนนิดหน่อย คือตัวเลขคนว่างงานเพิ่มขึ้น มันเป็นข่าวร้ายสำหรับเศรษฐกิจ แต่ทำไมมันถึงกลายเป็นข่าวดีที่หนุนราคาทองคำได้ล่ะคะ มันดูสวนทางกันหรือเปล่า
นี่คือกลไกของตลาดการเงินเลยครับ ที่ข่าวร้ายของเศรษฐกิจ กลายเป็นข่าวดีของสินทรัพย์บางอย่าง ในกรณีนี้ตัวเลขว่างงานที่พุ่งสูงขึ้น มันไปมัดมือชกเฟดครับ
มัดมือชก
ครับ มันทำให้กรรมการเฟดฝั่งที่อยากจะคงดอกเบี้ยสูงสูงๆหรือสาย hawkish เนี่ยเถียงได้ลำบากขึ้น เพราะถ้าเศรษฐกิจส่งสัญญาณอันตรายขนาดนี้ แล้วยังดึงดันจะใช้นโยบายการเงินที่เข้มงวดต่อไป ก็อาจจะโดนข้อหาว่ากำลังจะทำให้เศรษฐกิจพังได้
จริงด้วยค่ะ
ดังนั้นตัวเลขนี้จึงไปเพิ่มน้ำหนักให้ตลาดคาดการณ์ว่าเฟดจะถูกบีบให้ต้องลดดอกเบี้ยเร็วขึ้นกว่าที่คิด เพื่อพยุงเศรษฐกิจ ซึ่ง วาย แอล จี บอกเลยว่า หลังตัวเลขนี้ออกมา ตลาดให้น้ำหนักว่ามีโอกาสเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เฟดจะลดดอกเบี้ย ในการประชุมเดือนธันวาคมนี้เลย และเมื่อไหร่ก็ตามที่ตลาดคาดว่าดอกเบี้ยจะลดลง มันก็จะส่งผลดีต่อราคาทองคำโดยตรงครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือมันเป็นเรื่องของการคาดการณ์อนาคตล้วนๆเลย แล้วดูเหมือนเฟดจะโดนกดดันจากตัวเลขเศรษฐกิจไม่พอ แต่จากข้อมูลของ Intergold เหมือนจะมีแรงกดดันจากฝั่งการเมืองเข้ามาเกี่ยวด้วย
ใช่ครับ และนี่เป็นปัจจัยระยะกลางถึงยาวที่น่าสนใจมาก Intergold พูดถึงการที่อดีตประธานาธิบดีทรัมป์ออกมาส่งสัญญาณว่า หากเขากลับมา เขาอยากได้ประธานเฟดคนใหม่ที่มีแนวคิดแบบ dovish มากขึ้น
คำว่า dovish นี่เราเพิ่งพูดถึงไปตะกี้ คือเป็นสายที่ชอบลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ dovish คือสายพิราบ เน้นการเติบโตทางเศรษฐกิจ สนับสนุนนโยบายการเงินแบบผ่อนคลาย ซึ่งตรงกันข้ามกับ hawkish หรือสายเหี่ยว ที่จะเน้นคุมเงินเฟ้อเป็นหลัก การที่คุณทรัมป์ส่งสัญญาณแบบนี้ออกมา มันเป็นการส่งสารไปถึงตลาดล่วงหน้าเลยว่า ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเกิดขึ้น ทิศทางนโยบายการเงินของสหรัฐก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นแบบผ่อนคลายสุดขั้วได้
อ๋อ แต่มันเป็นไปได้จริงๆเหรอคะ ที่การเมืองจะเข้ามาแทรกแซงการตัดสินใจของเฟดได้ขนาดนั้น โดยหลักการแล้วเฟดควรจะต้องเป็นอิสระไม่ใช่เหรอคะ การที่นักการเมืองมาชี้นำแบบนี้ตลาดน่าจะมองเป็นความเสี่ยงมากกว่าหรือเปล่า
ในทางทฤษฎี เฟดควรจะเป็นอิสระครับ แต่ในทางปฏิบัติแรงกดดันทางการเมืองมีอยู่เสมอ การส่งสัญญาณแบบนี้ หากมีการเปลี่ยนตัวประธานเฟดเกิดขึ้นจริงตามที่พูด มันจะเป็นสัญญาณที่แรงมาก ที่ตลาดจะตีความไปในทางบวกต่อทองคำทันที เพราะมันหมายถึงแนวโน้มที่ดอกเบี้ยจะถูกกดให้ต่ำไปอีกนาน และอาจจะมีการใช้นโยบายการเงินที่ผ่อนคลาย อย่างเช่นการพิมพ์เงินเพิ่ม เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้คนยิ่งอยากถือทองคำมากขึ้นไปอีกครับ
อ๋อ
มันจึงเป็นความเสี่ยงต่อเสถียรภาพก็จริง แต่เป็นความเสี่ยงที่หนุนราคาทองคำในระยะยาว
โอ้โห ปัจจัยซับซ้อนจริงๆอะค่ะ ทั้งเรื่องตลาดหุ้น เรื่องเสียงแตกในเฟดที่โดนกดดันจากตัวเลขเศรษฐกิจ แถมยังมีเรื่องการเมืองเข้ามาเป็นตัวแปรอีก เอาละค่ะ พอเห็นภาพรวมของปัจจัยทั้งหมดแล้ว คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วในสถานการณ์แบบนี้ นักวิเคราะห์เขามองเกมกันอย่างไร แนะนำกลยุทธ์แบบไหนคะ
สิ่งที่น่าสนใจมากคือ ไม่มีใครแนะนำให้ซื้อไล่ราคา หรือเทขายทิ้งเลยแม้แต่เจ้าเดียว ทุกแหล่งวิเคราะห์มีมุมมองที่สอดคล้องกันอย่างน่าทึ่งครับ ภาพรวมที่อินเตอร์โกสรุปคือ ทองคำกำลังอยู่ในช่วง sideway สร้างฐานใหม่ มันเหมือนนักมวยที่กำลังเต้น footwork อยู่กลางเวที ยังไม่ออกหมัดหนักๆ แต่กำลังประเมินคู่ต่อสู้ หาจังหวะ ดังนั้นกลยุทธ์หลักที่แนะนำจึงเป็นซื้อเมื่ออ่อนตัว หรือ buy on dips ครับ
แปลว่าให้รอจังหวะที่ราคาย่อตัวลงมาแล้วค่อยเข้าซื้อ ไม่ใช่เห็นราคาขึ้นแล้วรีบกระโดดตาม
ถูกต้องครับ ซึ่งสอดคล้องกับทางฮั่วเซ่งเฮงที่แนะนำคล้ายๆกันคือ ทยอยขายทำกำไรตามแนวต้าน และรอซื้อสะสมเมื่อราคาปรับฐานลงมาทดสอบแนวรับครับ ส่วน วาย แอล จี จะให้รายละเอียดทางเทคนิคที่ลึกขึ้นมาหน่อย คือแนะนำให้เปิดสถานะขายระยะสั้น ถ้าราคาขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญแล้วไม่สามารถผ่านไปได้ แต่ให้รีบซื้อคืนปิดสถานะถ้าราคายังยืนเหนือแนวรับได้ โดยรวมแล้วหัวใจของกลยุทธ์จากทุกเจ้าตอนนี้คือ ความอดทนครับ มันบอกเราว่าตลาดกำลังอึดอัด และรอสัญญาณที่ชัดเจนกว่านี้ ไม่ว่าจะเล่นสั้นหรือเล่นยาว เกมตอนนี้คือการรอจังหวะในกรอบแคบๆ
ถ้าอย่างนั้นเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เรามาดูตัวเลขที่เป็นกรอบราคา หรือแนวรับแนวต้านที่นักวิเคราะห์แต่ละเจ้าให้ไว้กันดีกว่าค่ะ ว่าโซนไหนที่ต้องจับตาเป็นพิเศษ
ได้เลยครับ ตัวเลขจะค่อนข้างใกล้เคียงกันมาก ทำให้เราเห็นโซนราคาที่ตลาดให้ความสำคัญได้ชัดเจนขึ้น เริ่มจาก Intergold นะครับ ให้แนวรับสำคัญที่ สี่พัน ดอลลาร์ หรือประมาณ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ส่วนแนวต้านมองไว้ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ หรือ หกหมื่นสามพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
ต่อมาคือ วาย แอล จี มองว่าระดับ สี่พันยี่สิบเก้า ดอลลาร์ เป็นจุดที่สำคัญมาก ถ้ายืนเหนือระดับนี้ได้ก็จะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ สี่พันเก้าสิบเอ็ด และถัดไปที่โซน สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ถึง สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ครับ
อือฮึ
สุดท้ายคือฮั่วเซ่งเฮงให้แนวรับไว้ สอง ระดับคือ สี่พันสามสิบ และ สี่พัน ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สี่พันแปดสิบห้า และ สี่พันหนึ่งร้อย ครับ สำหรับทองคำแท่งในประเทศ ให้แนวรับ หกหมื่นสองพัน และ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หกหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ และ หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทครับ
ชัดเจนเลยค่ะ เจเห็นว่าตัวเลขแถวแถว สี่พัน ถึง สี่พันสามสิบ ดอลลาร์ เป็นโซนแนวรับที่ทุกเจ้ามองตรงกันหมด แสดงว่าตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนเส้นประลองกำลังที่สำคัญมากๆของตลาดในระยะสั้นนี้เลย ถ้าหลุดโซนนี้ไปอาจจะดูไม่ดี แต่ถ้ารับอยู่ก็มีโอกาสเด้งกลับขึ้นไปในกรอบเดิมได้ สรุปการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ เราจะเห็นภาพที่เชื่อมโยงกันอย่างชัดเจนเลยนะคะว่า ราคาทองคำตอนนี้ไม่ได้เคลื่อนไหวด้วยปัจจัยเดียว แต่มันเป็นผลลัพธ์ของแรงดึงดูดจากหลายทิศทาง เริ่มตั้งแต่ความกลัวในตลาดหุ้นที่ทำให้เงินไหลเข้าสินทรัพย์ปลอดภัย ความไม่แน่นอนของทิศทางดอกเบี้ยเฟดที่ถูกตัวเลขตลาดแรงงานที่อ่อนแอลงคอยกดดัน และยังมีประเด็นการเมืองเรื่องตำแหน่งประธานเฟดที่เป็นเหมือนกับระเบิดเวลาลูกเล็ก ๆ ที่ต้องจับตาในระยะยาว
ใช่ครับ ทุกอย่างมันเกี่ยวโยงกันหมด และในท้ายที่สุดนี้ ผมอยากจะทิ้งคำถามชวนคิดไว้อย่างหนึ่งครับ ตอนนี้บทวิเคราะห์ส่วนใหญ่ และตลาดโดยรวมกำลังจับจ้องไปที่การตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยของเฟดในเดือนธันวาคมเป็นหลัก ว่าจะเป็นตัวชี้ชะตาทิศทางของทองคำแต่ลองมองอีกมุมหนึ่งว่า ถ้าหากปัจจัยที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ ไม่ใช่เรื่องดอกเบี้ย แต่เป็นความกลัวเรื่องฟองสบู่หุ้น เอ ไอ ที่ทุกแหล่งข่าวพูดถึงเหมือนกัน ถ้าความกลัวนั้นมันเป็นของจริง และกำลังก่อตัวรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่งมันระเบิดออกมาจริง ๆ การเคลื่อนย้ายเงินทุนเข้าสู่ทองคำที่เราเห็นกันอยู่นี้ อาจจะเป็นเพียงแค่ระลอกแรกของคลื่นที่ใหญ่กว่านี้มากก็ได้ และเมื่อถึงวันนั้นไม่ว่าเฟดจะตัดสินใจลดหรือคงดอกเบี้ย ก็อาจจะไม่มีความสำคัญอีกต่อไปเลยครับ